Dum da da da.
วันนี้ผมจะพาทุกคนมาดูในเกมในตำนานนะครับ ที่โด่งดังมากในวงการหมากรุกสากลนะครับ นั่นก็คือเกมของไนเจลชอตกับแจนทิมแมนนะครับ เกิดอะไรขึ้นในเกมนี้ครับ เรามาดูกันเลย ก็นะครับไนเจลชอตเป็นขาวนะครับ เกมนี้แข่งในปี 1991 ครับเขาเปิด pawn E4 นะครับ เบี้ยหน้า king ดำรับด้วยม้า F6 แล้วขาวก็เดิน pawn E5 นะครับ รูปนี้เรียกว่า Alekhine Defense ดำเดินมาเพื่อล่อให้ขาวทิ่ม pawn ขึ้นมานะครับ แล้วก็ ดำก็กะว่าจะโจมตี pawn ขาวทีหลัง ขึ้นอยู่กับว่าขาวจะสามารถ คุมเกมตรงกลางกระดานได้หรือเปล่านะครับ ดำก็เดินม้ามาตรงกลางครับ ขาวก็เดิน pawn D4 เพื่อขยาย center ครับดำเดิน D6 นะครับ ก็เริ่ม ทำการ undermine pawn นะครับ ทีนี้ขาวถ้าเกิดขาวกินเนี่ย ดำเขาก็เอา queen กินนะครับทำให้ ดำได้ลูกเกมที่น่าจะเล่นง่ายนะครับ เล่น G6 Bishop G7 แล้วเข้าป้อมนะครับ ในอนาคตอาจจะเล่น C5 ทีหลัง นะครับ ในเกมขาวจึงขึ้นมาที่ F3 นะครับ พยายามรักษา pawn ตัว E5 ไว้นะครับ ซึ่งเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญของขาว ดำเล่น G6 ครับ ดำเล่น G6 ก็เพื่อ develop Bishop ขาวก็ขึ้น Bishop C4 ครับ โจมตีม้า ม้า B6 แล้วก็ Bishop B3 Bishop G7 นะครับ ก็พยายามโจมตี pawn ของสีขาวครับ แต่ขาวก็ยังสามารถ control เกมได้นะครับ เดิน Queen E2 แต้มนี้สำคัญนะครับ เพื่อ ป้องกัน ไม่ให้ดำแลก Queen ถ้าเกิดขาวเข้าป้อมก่อน ครับดำอาจจะเอา pawn กิน pawn นะครับ แล้วก็เอา queen กิน queen แล้วก็เอาบิชอปมา pin ม้า ทำให้ pawn ที่ E5 ครับเป็นจุดอ่อน แล้วขาวก็ไม่มี queen เอาไว้ กดดันหมากดำแล้ว เพราะฉะนั้น queen E2 เป็นแต้มสำคัญ ดำก็ขึ้นมาครับ C6 แล้วขาวก็เข้าป้อม ดำก็เข้าป้อม เสร็จแล้วขาวเดิน pawn H3 ตานี้ก็เป็นแต้มสำคัญเช่นกันครับ เพื่อกันบิชอปดำนะครับ ไม่ให้มากดม้าที่ F3 เพราะว่าม้าตัวนี้ครับเป็นตัวสำคัญที่จะปกป้อง pawn ทั้งสองตัวตรงกลางกระดาน ทีนี้บางคนอาจจะสงสัยว่า ก่อนที่ดำเข้าป้อม ถ้าเกิดดำเอาบิชอปมากดก่อน จะเกิดอะไรขึ้น จังหวะนี้ยังทำไม่ได้นะครับ เพราะว่าขาวจะเอาบิชอป sacrifice ไปที่ F7 นะครับ เส้นให้กินเลยนะครับ พอ king กินขาวมีม้า G5 ครับ แล้วก็ queen ได้กินบิชอปคืน แถมได้เบี้ยฟรีตัวหนึ่ง เพราะฉะนั้นจังหวะทุกจังหวะครับมีความหมายหมด ดำเข้าป้อมนะครับ ขาวเล่น H3 เสร็จแล้วดำเล่น A5 ครับ เพื่อขยายพื้นที่ฝั่ง Queen Side แล้วก็พยายามมาขังบิชอปขาวนะครับที่ B3 ขาวก็กันครับเล่น A4 ทีนี้ดำกินครับ กิน pawn ที่ E5 ขาวก็กินกลับ แล้วดำเดินมาเข้ามา D4 เพื่อพยายามแลกตัวหมากออกบางส่วนนะครับ เพราะว่าดำค่อนข้างอึดอัดนะครับ ค่อนข้างเดินยากนิดหนึ่ง ขาวเอาม้ากินครับ ดำก็กินกลับ แล้วก็เรือ E1 ครับ เพื่อคุ้มกัน pawn ตรงกลาง ดำเล่น pawn E6 ตรงนี้ต้องบอกว่าดำตำแหน่งของดำเดินค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าบิชอปปัญหาหลักเลยก็คือบิชอปที่ C8 ไม่มีที่ไปนะครับ ก็เล่นค่อนข้างยาก อันนี้ไม่มั่นใจเหมือนกัน บางทีบิชอป E6 อาจจะเป็นแต้มที่เล่นได้นะครับ นี่ผมไม่มั่นใจ เพื่อแก้ปัญหาบิชอปแล้วยอมเกิดเบี้ยซ้อนตรงนี้นะครับ แต่ว่ายังได้คลองเรือเอาไว้สวนนะครับเราม้าก็สามารถลงมาตรงกลางหรือลงมาตานี้ได้ แต่ว่าในเกมดำเล่น pawn ไป E6 นะครับ แล้วขาวก็ขึ้นม้าไป D2 นะครับ ก็ถ้าโดยปกตินะครับ ม้า C3 ดูเหมือนจะเป็นตาธรรมชาติแต่ว่าดำอาจจะแค่เดิน pawn กันอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ แต่ม้ามันก็ไม่มีที่ไปนะครับ ในเกมขาวเขาเข้าใจตรงนี้ก็เลยเดินมา D2 นะครับ แล้วไปยืนที่ F3 แทน ม้า D5 ม้า F3 ไล่ queen ครับแล้วก็คุ้มกัน pawn queen C5 queen E4 ครับแต้มนี้เราเรียกว่าการ centralize นะครับคือเอา queen มายืนกลางกระดาน แล้วก็มี pawn ตัวนี้ช่วย เหมือนช่วยบัง queen ให้อีกทีนะครับ queen ก็จะมี ประสิทธิภาพมากในกลางกระดานนะครับแล้วโดนไล่ได้ยาก เช่นถ้าเขาเดิน pawn F5 ก็จะโดนกินผ่านนะครับอันนี้คือความสำคัญของ pawn ตรง E5 เขาเดิน queen B4 ครับก็พยายามแลกให้สังเกตว่าดำเนี่ยเขาพยายามจะแลกหมากของขาวออก นะครับถ้าเกิดว่ามีการแลกเกิดขึ้น ดำก็จะทำให้ดำแบบเล่นง่ายขึ้น นะครับเขาเลยเดินบิชอป C4 ครับ เอาบิชอปมาบัง ม้า B6 เอาม้ามาไล่บิชอปครับแล้วขาวก็ไม่สนใจครับเดิน pawn ไป B3 คนที่ขาวเขาประเมินตำแหน่งดีนะครับเขาอ่านว่า เขาไม่สนใจว่าดำจะกินบิชอปตรงนี้นะครับซึ่งเกิดขึ้นในเกม สิ่งสำคัญเนี่ยคือดำเขาขึ้นตัวหมากได้ค่อนข้างยาก แล้วขาวสามารถควบคุมพื้นที่กลางกระดานไว้ได้นะครับ สิ่งที่ดำอยากจะทำก็คือดำเขาอยากจะเดินบิชอป มาที่ C6 นะครับเพื่อแก้ปัญหาบิชอปตัวนี้ แต่ว่าตอนนี้ ขาวขู่ที่จะเดินบิชอปขึ้นมานะครับ pin queen กับเรือ ดำเขาก็เลยต้องขยับเรือไป E8 เสร็จแล้วครับแทนที่ขาวจะ รีบขึ้นหมากนะครับขาวก็ ไม่รีบครับเดินเรือ D1 เพื่อคุ้มกัน ไม่ให้บิชอปขึ้นมา ก็คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเขาทันเกมกันตลอดนะครับเขารู้ว่าแต่ละฝ่ายอยากทำอะไร ดำเดิน queen C5 ครับ น่าจะถอย queen เพื่อ เตรียมกลับบ้านนะครับเพราะว่าเดี๋ยวอาจจะโดนไล่ ขาวเดิน queen H4 ทีนี้ขาวเห็นว่าดำช้าครับก็เลยเริ่มเอา queen มากดดัน บริเวณ king ดำละ B6 ทีนี้ดำก็แก้ปัญหาบิชอปสำเร็จ บิชอป E3 queen C6 แล้วก็บิชอป H6 บิชอป H8 แต้มบิชอป H6 นี้เดินเพื่อแลก ตัวคุ้มกันคิงดำออกนะครับแล้วอีกเรื่องหนึ่งก็คือ ดำเขามีบิชอปคู่ขาวก็พยายามแลกบิชอปออก ดำก็เดินบิชอป H8 เสร็จแล้วขาวก็เริ่มที่จะต้องรีบ กดดันอย่างต่อเนื่องครับเดินเรือไป D8 ดำก็ขึ้นบิชอป B7 แล้วขาวก็เอาเรือมาซ้อนกัน เรือ D1 ตรงนี้ไม่แน่ใจว่าทำไมดำเขาเดิน บิชอปกลับมา G7 นะครับแต่ว่าก็พอเข้าใจได้เพราะว่าบิชอปอยู่ในมุมกระดานก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดี นะครับ อันที่จริงขาวอาจจะขู่ Queen E7 นะครับก็เป็นไปได้ โอเคดำจึงเดินบิชอปขึ้นมา G7 เพราะว่าถ้าเกิดขาวเดิน Queen E7 จังหวะนี้ก็จะ ดำก็จะกินบิชอปฟรีนะครับ แล้ว ขาวไม่ได้อะไรเพราะว่าถ้ากินก็แค่เอาเรือกินกลับ อันนี้คือไอเดียของดำ เสร็จแล้วขาวก็เห็นว่าไอ้ black rank ตรงนี้ทำอะไรไม่ได้ละก็เลยเดินเรือกลับมาทีหนึ่ง นะครับมายืนตรงนี้แทน กดดันไปที่ pawn 2ตัว ครับดำก็เดิน เรือกลับไป F8 นะครับขาวก็เลยกินเลย คิงกินครับแล้วก็เรือ D4 เรือ D4 นะครับตอนนี้ก็สวยครับเพื่อ คือคุ้มกันทุกอย่างเลยนะครับกัน queen เขากิน pawn ตัวนี้แล้วก็กัน queen เข้ามา trade ที่ E4 นะครับคือคุมไว้ทุกอย่าง ดำก็ไม่มีอะไรทำครับดำก็เดิน เรือ E8 ขาวก็ queen F6 เช็ค king G8 ทีนี้ครับในเมื่อเราทุกตัวเนี่ยเรายืนคุมไม่หมดละนะครับ step ถัดไปก็คือ เราต้องใช้ pawn ช่วยละนะครับก็คือ ขาวพยายาม เดิน pawn ขึ้นไปนะครับซึ่งเกิดขึ้นในเกม ถ้าเกิดดำเฉยเนี่ยขาวก็จะเดิน pawn ไป H5 แล้วก็เดินไป H6 นะครับเป็นต้น ดำก็เลยไม่มีทางเลือกครับ pawn H5 เสร็จแล้วตรงนี้ก็ดูเหมือนว่า ขาวจะ ต้องหาทางนะครับว่าจะยังไงต่อ ครับ โดยทั่วไปแล้วเนี่ยในโค้งเนี้ย วิธีบุกก็คือ pawn G4 แต่ว่าปัญหาคือพอ ปัญหาคือดำเขาจะไม่กินนะครับเขาจะกินม้าฟรี ขาวก็เลยยังทำไม่ได้ ถ้าเกิดขาวเดินเรือ F4 ก่อน เรือ D7 ก็จะฟรีอีก ขาวจึงเจออีกวิธีหนึ่งครับ เดิน King H2 นะครับ ตอนแรกดำก็ยังไม่เข้าใจนะครับว่าเดินมาทำไมดำเขาก็ยังชิลอยู่นะครับ เดินเรือ C8 แล้ว move ถัดไปขาวก็เดิน King G3 ครับ ทีนี้ก็เริ่มแบบดำก็เริ่มเห็นอะไรบางอย่างแล้วครับ ว่าขาวเขาเดินมาทำไมอันที่จริงเนี่ยแทนที่จะเดินเรือ C8 นะครับดำต้องพยายามเล่น Bishop C8 นะครับ เพื่อพยายามทำอะไรบางอย่าง อันนี้ก็น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุดของดำครับ เขาอาจจะเดินเรือ E7 นะครับ หรืออาจจะมีตาอื่น แต่ว่าอันนี้เป็นทางที่ดีที่สุดดำเดินเรือ C8 King G3 เรือ E8 ครับ แล้วก็ King F4 ครับ ทีนี้ก็ชัดเจนแล้วนะครับ ว่าขาวเขาเดินมาทำไมครับเขาต้องการเอา King ขึ้นไปที่ H6 แล้วก็checkmate ดำตรงนี้ปรากฏว่าดำไม่มีวิธีที่จะโจมตี King ขาวเลยนะครับ เพราะว่าทุกอย่างขาวได้คุ้มกันไว้หมดแล้วนะครับ โดยเฉพาะเรือที่ D4 เนี่ยเป็นตัวสำคัญเลยนะครับของสีขาว ทีนี้ดำก็เริ่มเข้าใจละ ก็เลยเดินบิชอปไป C8 นะครับ ไล่เรือของขาว แต่ว่าขาวเดิน King G5 ครับ ตรงนี้ดำก็ยอมแพ้ไป เพราะว่ามันไม่ทันแล้วนะครับ แก้ไขไม่ทันแล้วตาถัดไปขาวจะเอา King เข้าไปที่ H6 นะครับ แล้วถ้าเกิดดำเขาเดิน King ขึ้นมากันที่ H7 เรือตัวนี้ก็จะกิน pawn ที่ F7 นะครับ แล้วก็จะบุกเข้าไปอยู่ดีนะครับ ก็จะเข้าไปได้อยู่ดีสรุปนะครับ เกมนี้ก็เป็นเกมที่สวยงามมากๆเกมหนึ่งนะครับ เป็นเกมที่ดังมากในวงการหมากรุกนะครับ ก็แสดงให้เห็นถึงการใช้ทรัพยากรทุกตัวนะครับ ให้เป็นประโยชน์สูงสุด ก็หวังว่าเพื่อนๆจะชอบนะครับ ถ้าเกิดชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยครับสำหรับวันนี้ขอจบคลิปเพียงเท่านี้ สวัสดีครับ